หนู ลุงขอก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งครับ
ได้ค่ะเชิญคุณลุงนั่งรอแป๊บหนึ่งนะคะ ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆได้แล้วค่ะ เอ๊ะเห็นคุณลุงนั่งยิ้มมีความสุขจังเลย มีอะไรหรือเปล่าคะ
นี่หนู ลูกชายลุงจะแต่งงานแล้วนะ ลูกสะใภ้ลุงเป็นคนในเมือง ลูกชายลุงจะแต่งงานทั้งทีลุงก็ต้องดีใจหน่อยนะล่ะ
ค่ะ งั้นก็ยินดีด้วยนะคะ
ที่รักวันนี้คุณอยากกินอะไร
อืม ฉันอยากกินเย็นตาโฟค่ะ
ได้เดี๋ยวผมไปสั่งให้นะ
ค่ะ
พ่อ
พ่อ
อ๋อเปล่าเปล่าไม่มีอะไรอ่ะเออคือผมจะบอกว่าผมน่าจะลืมโทรศัพท์ไว้ในรถอ่ะแล้วผมยังต้องคุยงานอีกอืมรบกวนคุณช่วยไปให้ผมหน่อยนะรบกวนหน่อยนะครับ
ค่ะ
พ่อจะมาในเมืองทำไมไม่บอกผมสักคำ
ฟีฟ่า ลูกแต่งงานเรื่องใหญ่ขนาดนี้พ่อไม่มาได้ยังไงล่ะ พ่อขายบ้านที่ต่างจังหวัดแล้วนะ มาครั้งนี้พ่อกะว่าจะมาอยู่กับลูกในเมือง เพื่อจะได้มาดูแลพวกแกด้วย
พ่อ ผมไม่ต้องการเงินของพ่อหรอกนะ พ่อกลับบ้านนอกไปเถอะ ถ้าแฟนผมรู้อะว่าผมมีพ่อจนๆมาจากบ้านนอกแบบเนี้ยแกคงรับไม่ได้แน่นอน ไปเดี๋ยวผมไปส่งที่ขนส่ง
นี่คุณ เขาเป็นพ่อแท้ๆของคุณนะ คุณทำกับเขาแบบนั้นได้ยังไงอะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณล่ะยุ่งไม่เข้าเรื่องจริง พ่อฟังผมนะ ผมเคยบอกแฟนของผมว่าพ่อตายจากไปตั้งนานแล้วครอบครัวของเขาอ่ะมีธุรกิจใหญ่โตเขาคงไม่เห็นค่าของคนบ้านนอกอย่างเราหรอก พ่ออย่ามาทำให้อนาคตของผมเสียเลยนะ พ่อฟังผมนะ เดี๋ยวพ่ออย่าพูดเรื่องของเราเด็ดขาด คิดซะว่าพ่อไม่เคยมีลูกชายคนนี้แล้วกัน
ฟีฟ่า ฉันไปหาโทรศัพท์คุณในรถแล้ว ฉันไม่เจอโทรศัพท์คุณเลยนะ
อ๋อพอดีผมเจอแล้วอ่ะอยู่ในกระเป๋าผมเอง ที่รัก ผมว่าเราเปลี่ยนไปกินร้านอาหารที่อื่นดีกว่า
พ่อหนุ่มรอแป๊บนะ พ่อหนุ่ม หน้าตาพ่อหนุ่มเหมือนลูกชายลุงมาก เราคงมีวาสนาต่อกัน ลุงขอมอบแหวนวงนี้ให้กับพ่อหนุ่มนะ หนูจ๋า หนูเป็นคนสวยมาก ต้องเป็นลูกสะใภ้ที่ดีแน่ งั้นลุงมอบแหวนวงนี้ให้กับหนูนะ ต่อไปหนูจะได้มีความสุข
ลุงคะ ของของลุงหนูรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ งั้นเอาแบบนี้ไหมคะ เดี๋ยวพวกเราช่วยกันตามหาลูกชายของลุงดีไหมคะ
ลูกชายของลุง ได้ตายไปแล้ว
นี่คุณ เขาคือพ่อแท้ๆของคุณนะ ทำไมคุณถึงได้ใจร้ายใจดำทำกับท่านได้ลง
ฟีฟ่าเขาคือพ่อของคุณเหรอ
คือ
ที่ผ่านมาฉันไม่เคยว่าหรือรังเกียจอะไรคุณเลยแต่ตอนนี้ฉันรู้สึกขยะแขยงในตัวของคุณมากขนาดพ่อของคุณคุณยังไม่ยอมรับแล้วแบบนี้ฉันจะฝากชีวิตไว้กับคุณในวันข้างหน้าได้ยังไงเราเลิกกันเถอะ
มะนาว
พ่อคะ
หนูเรียกลุงว่ายังไงนะ ลุงขอให้พวกหนูมีความสุข ลุงขอตัวกลับก่อนนะ
เออพ่อคะ ดูสิคะหนูใส่แหวนที่พ่อให้หนูแล้ว ต่อไปนี้หนูเป็นลูกสะใภ้ของพ่อแล้วนะคะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ยอมรับพ่อแต่หนูยอมรับพ่อนะคะไปค่ะเรากลับบ้านกันเถอะ
พ่อครับ ผมขอโทษนะครับ ที่ผมทำกิริยาและพูดไม่ดีกับพ่อออกไป ผมขอโทษนะครับพ่อ
ลุกขึ้นเถอะลูก ไม่ว่ายังไงฟีฟ่าก็เป็นลูกของพ่อ พ่อไม่มีวันโกรธลูก พ่อพร้อมอภัยให้ลูกได้เสมอ
มะนาว คุณอย่าทิ้งผมไปได้ไหม
ฟีฟ่าฉันไม่โกรธคุณหรอกค่ะแต่ต่อไปคุณอย่าทำแบบนี้อีกนะเราสองคนก็ต่างโตกันแล้วคุณก็ต้องคิดได้บ้างอีกหน่อยเราก็ต้องมีลูกมีครอบครัวถ้าเกิดลูกของเราไม่ให้เกียรติเราต่อว่าเราต่อหน้าคนอื่นแล้วคุณจะรู้สึกยังไง ตอนนี้พ่อแม่ของเราก็แก่มากขึ้นทุกวันแล้วนะ เราควรที่จะตอบแทนบุญคุณหรือดูแลท่านในวันที่ยังมีโอกาส ดีกว่ามาบอกรักบอกคิดถึงในวันที่ท่านไม่อยู่แล้ว ทุกวันนี้ฉันก็อยากบอกรักอยากดูแลพ่อแม่ของฉัน แต่ฉันแค่ไม่มีโอกาสอีกแล้ว คุณลองคิดดูดีๆนะ
ครับที่รัก ผมผิดไปแล้ว ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกครับ พ่อครับ ผมขอโทษนะครับ เรากลับบ้านกันเถอะนะครับ